เพราะว่า
ต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะ
อยู่นี่ค่ะ
หมดแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้กินก็บอกคนเด้อ
ไม่ได้จะเปลี่ยนหัวข้อยัง เขาบอกเจ้าขึ้นมาร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากแตก เออ FC ก็ไปเรียกว่าเออมันปากแตกปากแตก FC บอกอยู่เดี๋ยวฝั่งไปเปลี่ยนหัวข้อ
เปลี่ยนได้แล้วตอนนี้นะต้องลง
ก็เป็นบรรยากาศจากครัวเตี๋ยวสมพร
นึงเปลี่ยนดิ เนาะ
ทำให้เสือพิเศษเลยวันเนี้ย
คลิปนี้นะผมคาดว่าประมาณ 18,000 วิวก็พอแล้ว
จะบอกร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากแตก
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เต่ากับ ป้า วินนะครับผม มีการจัดรำถวายแก้บน นะฮะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช ก็มีการเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอีก100 นางรำหลังจากรำเสร็จมาต่อแถวคิวยาว
โอ้นางรำเลยค่ะ
รับก๋วยเตี๋ยวกัน ทานก๋วยเตี๋ยวกัน แซ่บหลายแซ่บหลายกัน บางท่านเนี่ยนะเขารีบกลับก็จะไม่ได้นั่งทานที่ร้าน
เป็นยังไงนางรำอร่อยไหม
ห่อนะใส่ถุงกลับไป
ขอน้ำอีกไหม
อร่อยเนาะ
บอกว่า
ป้ายุพินนะคะที่ท่านเลี้ยงวันนี้ จริงๆเดี๋ยว100ถ้วยนะคะที่ร้าน
พี่ดีพอไหม
ไม่ได้จำกัดว่าต้องแค่ 100ถ้วย
พอค่ะ
บวกเข้าไปได้เลย
นางรำบอกว่าอร่อยอร่อยค่ะ FC
นางรำ
อร่อยนะคะ
ด้วย
ฝีมือลุงพลนะคะ
ในครัวเนี่ยนะก็จะมี
ฝีมือลุงพลทำนะ
อร่อยอร่อยค่ะอร่อยมากเลย
จ้าเป็นลุงพลปรุงนะคะ
เอาแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่นะฮะท่านใดที่นะฮะไม่สะดวกทานที่ร้านก็จะห่อกลับไปแบบนี้เลยนะครับผม ไปกินที่บ้านนะบางทีรีบกลับบ้านไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับผม
ยังอยู่นะนี่ยังอยู่อีกนะร้อยถ้วย
สูตรเด็ดเคล็ดลับของเรา
เหลือยังอยู่อีกนะร้อยถ้วย
อ๋อนี่ฮะถ้วยที่เหลือจาก100ใช่ไหมฮะ เคล็ดลับก็คือว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนะฮะ น้ำซุปสูตรพิเศษนะฮะโดยลุงช่างทำเองนะโดยที่ได้สูตรมาจากพัทยานะครับผม ที่มี FC เดินทางมาบอกสูตรวันนั้นนะครับ
หมดหรือยัง
ยังก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมด
ไม่ใช่คนกินน่ะหมดหรือยัง
นอกจากนี้นะฮะ น้ำมันเจียวนู่น
โอ้
น้ำมันเจียวของเราเราก็เจียวเองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ถ้วยสุดท้ายพอดีเหรอคะ ได้กินทุกคนเนาะแซ่บๆเนาะ
เจียวกากหมูใส่กระเทียมนะ handmade เลยนะทำด้วยตัวเองนะฮะ
ของคุณป้าคำใสไม่ใส่เจียวกระเทียมนะคะ
แล้วก็ยังมีนี่ถั่วป่นนะนี่โขลกเองอีกเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ได้ยินไหมคะ
นั่งโขลกโป๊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 ก
เส้นเล็ก จ้าเส้นเล็กเส้นแข็งๆเด้อคุณไทยบ้าน FC ส้มไทยบ้านนะ
อ้าวไม่ได้รอจานที่100แล้วเหรอพี่ดี
กี่ร้อยแล้ว
รอบสอง
พ่อปืนบอกว่าไปหาหมอนวดก่อนเด้อไทยบ้านเด้อ
นำถ้วยมาเองนะฮะ
เอามานวดมือเจ้าเพราะว่าเห็น <laughs> พ่อปืนว่าให้ไทยบ้านพักก่อน ให้กิน ไปหาหมอมานวดมือให้เจ้าก่อนเด้อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ลมพัดเย็นสบายนะฮะวันนี้นะ
พ่อปืนว่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะพี่วารีนะมอบพัดลม
โอ้ สาธุค่ะเพราะว่าทำแล้วกลัวมือหยิกมืองอพ่อปืนว่าของค่อยไม่ใส่เจียวกระเทียมเส้นเล็ก
ดูหน้าตาน่าทานมากเลยมาดูกันใกล้ๆเลย
มันหอมเนาะหอมหอม
นี่คุณผู้ชม
คนทำก็สวย เป็นทั้งนางรำ เป็นทั้งแม่ค้า อะไรจะขนาดนี้
เอาแม่กำใส่เส้นแข็งก็ได้เลย
โอ้โหขอบใจเด้อไทยบ้านไปอวดพ่อฟื้นก่อน
อันนี้ล่ะ
ใส่มดอันนี้จะเจียวกระเทียมไม่ใส่ จ้า <laughs> ไปอวดพ่อฟื้นก่อน พ่อฟื้นบอกว่าสงสารคนทำก็เลย
อ๋อ
หมูอะไรก็หมดแล้วเห
ไปสาร
เก็บสถานที่
รอ
อันนี้แผนกเคลียร์พื้นที่ให้ เคลียร์พื้นที่ให้นี่ค่ะ
อ๋อ คือชาวบ้านต้องมาช่วยกัน
อ้าวย่าเยอะไปไหนอะ ย่าหมูอะที่หั่นไว้หมดแล้วเหรอ
จ้า
พรุ่งนี้ มีงานเลี้ยง ขึ้นบ้านใหม่ บ้านของลูกสาว
หมูที่เรานั่นนะมือแต่แล้วก็ค่อย
ที่เราหั่นน่ะเหรอ
เอานี่เอาตัวนี้ละ
ทำทีละถ้วย
ที่เราหั่นนะหมดแล้ว
มีฉันเช้า
กินบันนี้เฮา
เมื่อแล้วเราบอกเฮ้ยเฮากินนะบัดนี้เนาะ
เฮากินแล้ว
<laughs> มานั่งรับมากินบัดนี้เฮ้ย
มาดูทางนี้นะ มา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 
ยูทูบเบอร์
ยาชี
แจกทุนการศึกษาให้
ยาชี
ฮะ
เด็ก
เขาฟื้นว่าแม่
มาแม่
เมิดแล้วก็ไปหาหมอมานวดอันไทยบ้านก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวย่า
<laughs> นวดจุเจ้าก่อน
ไปที่บ้านนั้นนะก็โมเรานะ
หาถ้วยของใครอยู่ในถุงนี่ จ้า
เอาเลยจะห่อเลยเด้อบาทเนี่ยเหลือกี่ถ้วยนะไปที่บ้านเลย
ยังไงถ้วยที่ตั้งอยู่นั่นแหละ
ถ้วยที่ตั้งนี่คือเหลือ
อ๋อยังเหลืออยู่นะคะ
ได้กินอยู่ดอกเฮ้ย มา
โอ้ยังหลายยังหลาย หนึ่งสองสามสี่ห้า หก โอ้ยนับไปนับมากอะสับสนเหรอพี่น้องเอ้ยยังหลายอยู่ยังหลายดูมาเด้อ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 
ป้าที่บ้านทำเอ้าถ้วยเก่าๆมันมาจากไหน
ขอบคุณคุณแม่ยุพิน
ก็
นี่นะคะโอ
ข้าว้ 92นางรำค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราค่อย กินอิ่มแล้วก็ค่อยเก็บนะคะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยมากค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวการแจกทุนค่ะ
ตีนข้างหลัง ทำไมไม่กิน
โอ
แจกทุนให้เด็ก้ทุน
เดี๋ยวหันไปหันมามันก็หาย
ทุนละ 500 ค่ะทุนละ 500 ค่ะทุนละ560ทุนค่ะ
คนละ500 เนาะ โอ
ตีนไว้กินทีหลัง
้ย 60ทุน
ก็จะมีเลี้ยงขนมเด็กๆค่ะเลี้ยงไอติมค่ะ
โอ้โห
ก็บ่ายโมงค่ะบ่ายโมง
ในน้ำตาล
โมง
แต่ช่วงเช้าก็จะ เป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
เป็นประเพณีของชาวจำปาดงเราค่ะ
แล้วมีนางรำไหมคะขึ้นบ้านใหม่
มีค่ะนางรำมีนางรำพรุ่งนี้ค่ะ
นางรำก็มีเนาะ
รำขึ้นบ้านใหม่เนาะ
รำที่นู่นเนาะ
รำขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
อ๋อรำขึ้นบ้านใหม่
แล้วก็จะมีโต๊ะจีนค่ะ มีโต๊ะจีน
โอ
โต๊ะจีน
เลี้ยง้อาหารโต๊ะ
มีโต๊ะ
ด้วยช่วง
จีนค่ะ
จีนนะคะ
ไหนคะโต๊ะจีน
ช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้านะคะ
ช่วงเช้าโต๊ะจีนเนาะ
ค่ะ ก็จะเป็นช่วงเช้ามืดเลยตี 5กว่าๆก่อน 6 โมงก็จะเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวถามน้องๆก่อน ว่าไงครับดีใจไหมที่จะได้ทุนพรุ่งนี้
ประเพณีของชาวจำปาดงเราค่ะ
ดีใจครับ
ค่ะ
ดีใจครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น
โอ้ดีใจเป็นกำลังใจกินหรือยังลูกก๋วยเตี๋ยวนะ
มา
กินแล้วครับ
ไปเอาสิลูกถ้วยนะ
ฉันเช้า นี่ค่ะ
ค่ะ
นิมนต์พระมาสามองค์ค่ะ
กินแล้วเหรอ อิ่มแล้วบ่
อืม
ถ้าไม่อิ่มก็ไปเอาอีกได้นะลูกนะยังมีอีก
แล้วก็ เลี้ยง อาหารกัน
ถ้วยยังมียังอยู่
ขอเชิญนะคะ
นี่แหละที่มาก็แจ้งข่าวดีในวันพรุ่งนี้
จะเป็นอีกวันหนึ่งที่
ค่ะ
เนาะ
อบอุ่นในชุมชนนะฮะ
รู้สึกว่าลุงช่างก็ได้ถูกเรียนเชิญด้วยนะ
แต่
มีความสุขกันทั่วหน้า
ค่ะ
กับทีม
แน่นอน
ก็นี่แหละค่ะก็เป็น
YouTube นะคะ
ทีม YouTube
พนักงานตั้งแต่เก็บความสะอาดแล้วก็ลำแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปกางโต๊ะกางเต็นท์ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ มาเป็นทุกตำแหน่งค่ะค่ะ เป็นทุกตำแหน่ง
ค่ะ
รวมด้วยช่วยกัน
วันนี้ก็คงจะไปเตรียม
ใช่
มันว่า
งานเนาะ
ใช่ค่ะเตรียม
สับสนไม่ได้
สมัคร
งาน
แล้วเนาะ
สมานสามัคคีในชุมชน
ค่ะใช่
นะเราก็
จำปาดงของเรา
อ๋อพี่ศิระบอกขอพี่มาด้วย22 นี้เจอกันครับ
เข้าแถวกันนะคะตอนนี้ เราก็จะเข้าแถวกัน
พี่อิสระ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่อิสระสวัสดีค่ะ
ใช่นะสั่งพิเศษนะ
หิวเลยหิวเลยย่าชิ
22 พี่อิสระจะมา
อ๋อ
ค่ะ
หิว
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีต้อนรับสู่จำปาดงนะคะ
หิวเท้าเท้าอะไรนะเท้ากอไก่
พี่อิสระบอกว่าเคยกินแล้วก๋วยเตี๋ยวว่าสั่นว่า
โอ้ยเคยกินก็แซ่บเด้อแซ่บค่ะพี่อิสระค่ะ
เคยกินแล้วก็มากินอีกแม่
เนี่ย อันนี้
ของเราเอาอันนี้
นี่ก็เป็นข่าวดี
ค่ะ
กันเนาะโอเคตอนนี้2 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวช่องแอนแฟมิลี่นะคะก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ
ขอบคุณ ทุกท่านที่
เราไม่เอาเยอะนะสองลูก
เข้ามารับชมคลิปให้กับนะทีมแม่ครัวสวนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะของป้าไทยบ้านนะฮะขอขอบคุณ 18,000 วิวนะครับผมที่เข้ามา ติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ยายปานคุยกับมันรู้เรื่องด้วยเหรอ
แต่นางเป่าเพิ่นอยู่หัน ก็
คุยกับเขารู้เรื่องด้วย
เดี๋ยวก็ยังไม่ได้
ของใคร
ขอโทรศัพท์ใครย่าอีกแล้วโทรศัพท์ย่าอีกแล้ว
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ย่าหรือโทรศัพท์ข่าวดีนะคะ
ไม่รู้
โทรศัพท์มา
ข่าวดีนะคะ
ภาษาไม่เอาถ้วยหลงบ่
ตอนนี้
ภาษาบ่เอาถ้วยหลงบ่
100 ใช่ไหม เดี๋ยววันที่22ที่คุณอิสระจะมาใช่ไหม
ไม่กินเยอะ
เหรอ
คุณแม่อมพรก็จะเลี้ยง
ไม่
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
กินเยอะ
50 ชามนะคะ
งั้นก็ได้จ้ะ
วันที่22น่ะเหรอ
22 คุณแม่
อุ้ย
อ๋
อมพรจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว50
ขอบคุณค่ะ
อวันที่ 22มีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ชามนะ
แมน
50ชาม
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
อืม
ร้อยไหม
เดี๋ยวเราใส่นี่แล้วเราค่อยเอา
ยังกำลังกินก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยว
ใส่ถ้วยหลงก็ได้เนาะ
บอกแม่ครัวเด้อวันที่22 คุณแม่อมพรจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอีก 50 ชาม
เร็วๆผู้ใหญ่ กินจะบอกก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวจะห่อไปให้
โอ้
เด้อ
โห
วันที่ว่าคุณอิสระจะมา
ขอบคุณค่ะ
ไปเผื่อไว้ของเรา
ขอบคุณมากมาก
50
ฮะ
เลย
อ๋อเราอาจจะไม่มีความสามารถนะคะเพราะว่า
นางกำลังกินก๋วยเตี๋ยว อ๋ออันแล้วก็สิจังสิมากางเต็นท์เด้อจังเพื่อละมาละบะ
ที่ว่าคุณอิสระจะมานี่แหละ ที่ว่าวันที่22
มีข่าวดีอีกแล้ว
อันเลิก กางตัว
กลับก่อนนะคะไปงานก็ได้รวยแล้วรวย
จะมาก๋วยเตี๋ยวละห่อเฮ้อ
ครั้งแรกนะคะภาษาเนาะจะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ยังมีพระมาไว้ที่นี่
เอาจากห่อ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วก็
มีเพื่อนเนี่ย
ดีเยอะๆนะคะ
ข่าวดีเลยข่าวดีเลยขอให้คุณแม่เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
ป้าไทยบ้าน
ผู้ใหญ่
ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองขอให้สุขภาพแข็งแรง
จองไอ้นี่ออนไลน์
จองอะไรนะ
จองก๋วยเตี๋ยวออนไลน์
ออนไลน์
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
จ้า
ผู้ใหญ่
ถ้วยโฟมมาแล้ว
ผู้ใหญ่ เตี๋ยว
มันกินยากอะไรล่ะเดี๋ยว
กลัวหมดก่อน
เอาออกไปก็ได้
โอเคแยกน้ำเนาะ เอาพิเศษเอาพิเศษ
ผู้ใหญ่เหมาบ่
โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวห่อให้ จ้าจ้า
เอาอิ่มก่อนนะเดี๋ยวเขาห่อให้
ของผู้ใหญ่เส้นเยอะๆของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
ป้าไทยบ้านของผู้ใหญ่เหมาเส้นเยอะ
เอาแยกน้ำ เอาพิเศษทุกอย่าง
ๆพิเศษทุกอย่าง
ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดผู้ช่วย
เดี๋ยวเจ้ากินก่อน แล้วก็ช่วยมาทำยังหลายถ้วยอยู่
ยังไม่กลับมา
ยังหลายถ้วยอยู่
แบ็คอิ่มหรือยัง อิ่มอยู่บ่
มาผู้ใหญ่เทิดนะ
อ้าวยากครับ
ค่ะ มาสั่งก๋วยเตี๋ยวออนไลน์ค่ะ ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดผู้ช่วย
อย่างออนไลน์ได้
ค่ะใช่
แต่ว่ามันอันนี้ก็ สงสัยได้โกงไก่ สงสัยได้โกงไก่ก็รู้สิผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เถิด
ไอ้เผือ
มันเนื้อหมูเมิดเลยแต่เนื้อหมูบด
ยัง
ฮะ
เจ้าเสื้อบอย
ไอ้เผือ
ต้องเอามัน
ยังที่
โอ้ไปไม่ได้
เตี๋ยวอยู่
ไว้แซ่บ
ไปเตรียมงาน
อะไรก่อน โอเคได้ได้ได้
ช่วยคอยเก็บเอาเราได้มันกิน
คอยเอาไปไหว้ผุนแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่
มาเบิ่งเด้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
มา
แซ่บมากนะคะ ชิมแล้วนะคะ
โอ้น้ำตาล
ของภาษานะคะ
ย่าน้ำตาลเท่านี้ยะ
น้ำตาล
น้ำตาลเราหมด
คนสวยไหมเนาะทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เราไปชิม
โอ้สวยอยู่เนาะ
โอ้ยมีแต่คนสวยๆอึมๆทั้งนั้นเลยนะ
คนบ่สวย
เออ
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 น้ำตาลเออจ้ะ
ลุงฟื้นเอาเหอะบอกแม่ครัวเลย
เตี๋ยวเตี๋ยว
เตี๋ยวเตี๋ยวพิเศษอะไรพิเศษตีนไหม
เอาวันนี้มีอะไรโอ้ตีนไม่เอาเด้อตีน
อ้าว ถ้าจะพิเศษตีนหมดแล้ว
เอาแต่เนื้อก็ได้
อ๋อเอาแต่เนื้อนะ
ลูกชิ้นไม่ต้อง
อ๋อลูกชิ้นไม่ต้อง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอาไว้ให้คนชอบลูกชิ้น
นี่นะคะ ของแม่ดาก็ได้แล้วนะคะชามบ้าเยอะนะคะนี่
โอ้
ป้าดาคือเอาพูดเยอะ
คนจอยๆบอกคือถ้วยใหญ่เลยล่ะกินหมด
โอ้ย คนจอยต้องกินหลายได้คนจอยน่ะ
สองคนบ่ล่ะ โอ้
ผู้ในน่ะพวกเขาอันนั้นเขายังกินน้อยๆ
โหดแล้ว
อ้าวคนจอยต้องเพิ่มขึ้นอีกนะคะจะได้ อิ่มๆนะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้ มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทำธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีกสาธุสาธุค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ยุพินที่เมนทำไมมาส่งเรายุพินยุพิน คนนี้ละ
ได้กินแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เจ้าภาพ ลุงเต่า
แล้วอยู่ประเทศเพนเลยคุณแม่ยุพินนี่นะ
คุณป้ายุพินสวิตเซอร์แลนด์
อาทิตย์แลนด์บ่
กินไม่เอาเหรอ
แล้วลุงพ่นน่ะไปส่งไปสิ
นะมันต้องใช้ ลูกน้องรออยู่โอ้ย
อืม
ย่างไปย่างมาลูกน้อง ที่ขาน่ะ
ลุงพื้น
เอาใส่กรอกให้กินได้กันยังกัน
โอ้ย กว่า
น้ำใครแล้วเนี่ยไม่มีเจ้าของ
เอาเมื่อน่ะ
นี่
เอากินแล้วเอาจ้างเมื่อ
กินเขาแล้ว
โอ้จะรับเรามาโอ้ย ไปทางไหนเฮียไปทางไหนแล้วโอ้ นึกว่าใส่กระโปรงบักผ้า
ไม่อิ่มมาเอาอีกได้นะ
อันนี้ใช่แล้วบ่เนี่ย
ยังใส่เองเลย
อ่า
เอาถุงเราหายไปไหนเนี่ยถุงใส่พิเศษ
นี่ดิ มันน้อยกว่าเลย
นะก็ออกก่อน นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในที่สุดนะคะก็ หมดแล้วนะคะ
โอ้โหความสะอาดเรียบร้อย
อิ่มแล้วไปแล้วนะคะ
เยี่ยม
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเส้นเล็กหมดเลยค่ะ